สวัสดีครับอ่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อใหม่นะฮะสำหรับรถคันใหม่อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำท่อใหม่นะครับนี่ ให้ช่างเขาตัดแล้ววันนี้จะมาเปลี่ยนคอวน ปกติใส่ คอตรงแบบนี้นะครับ
เอาบน
แล้วก็ จะมาเปลี่ยนใส่นี่ leovince ตัวนี้ครับ
คอล่าง
แล้วก็นี่เป็น เป็นชุดคอวนแบบนี้เป็นท่อนล่าง ช่างกำลังทำให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู กันเรื่อยๆแล้วกัน
เก็บเลยกลับบ้านเลย
ฮะ
เก็บประตูมาด้วย
บอกว่าเว้ย นี่เรามี MT ศูนย์ เก้า อีกคันนะครับ นี่ จะพามาดู วันนี้เราไปชาวแก๊ง MT ศูนย์ เก้า นะครับ นี่ สีน้ำเงินเหมือนกันเลย มีการสะบัดด้วยนะ ว้าวตุ้มไปแฮนด์เยี่ยมเลย กระจก กันสะบัดสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกันนะครับช่างเขากำลังจะ ทดลองดู
ไอ้พวกตอกนั้นออกล่ะ อ๋อตัดติดคอ
หยุดยาเดือนแน่ไปทางใดกัน
ก็ว่าอยู่เหมือนกันครับ
เห็นเปื่อนโอ้จะไปแหน่นไปอย่างกัน
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมารอรอดูตอนประกอบแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเริ่มประกอบแล้วนะครับ
มันห่อไอ้เปื่อนไปครับบ่อนนะ
มันมันต้องยกยกยกขึ้นป่ะฟุกมันต้องยกเทียบอันนี้ให้ดูดิให้ดูหน่อย
ยกเทียบเนี่ย
ให้มันให้มันให้มันเรียบกับพักเท้าอ่ะ
เพื่อขึ้นมา
ต้องตัดอีกอ่ะ
ได้ คอมันจะต้องมาแบบนี้บิดเอาอีกได้
มาได้มันมันบิดออกมาต่อไปมันออกนอก มันต้องอยู่อยู่ในช่วงช่วงนี้
ขึ้นได้ คอเก่ามันได้ ต้องมีแหวน
เอี่ยเอี่ยเออเอี่ย
ตอนนี้กำลังจัดทรงอยู่นะครับ ดูไปเรื่อยๆ
มันจะต้องเรียบเนี่ยอยู่มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ สวิงอาร์มแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอยู่อยู่นี่เลย แต่ระยะกลับ เออ เออ เออเอี่ย ยี่เลย
แสดงว่าหูมันต้องอยู่ใน
อ่าโอเค
เออ หูอยู่ในได้อันอ่ะ เออ ไม่ละไม่ละหูอยู่ใน จับพอดีเลย
นี่มันหน่อย
อ่า
มันก็ควานหู
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะกลับ
เจียน มาเป็นแผ่นเนาะ
กลับแล้วยิงติ๊กเอาเดี๋ยว ถอด ถอดแบตเนาะ
ต่อไป
เดี๋ยวถอดแบตให้แป๊บ
แกยังผู้ช่วยไปอย่างเดียวล้ำแล้วนี่
ปืนเจ้าฮ้อนอ่ะ
มือเจียวเจียวฮ้อนเหรอ
ไส้เป็นโลวะเหนื่อยพวกนี่นะ
เนี่ยก่ะไส้อ่ะ
อ่า
ของไส้อ่ะ
เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะถอดแบตเด้อ เจ้าของไส้เฉย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แยงรูเท่าไหร่ครับ หารูไม่เจอ
แยงรูไม่แม่นเลยนะฮะ ไม่เคยแกะดูเลยครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรวะ
คู่มือ
อ๋อคู่มือรถ คันนี้เป็นรถคันใหม่คันใหม่โอ้ยเสียงหายคันใหม่อีกคันนะ จากคันคันสีเทาเสร็จก็มามาน้ำเงินต่อนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนขั้นตอนการใส่อีกทีนะครับ
นี่นะ ดูไปพูดก่อน
ตอนนี้เรากำลังเชื่อมท่อกันนะครับ
ตรวจเปลี่ยนมาไปไว้
leovince
เนี่ยค่ะ งานหน้าจริงก่อน
กับช่างเอ็กนะฮะ
เออ เออ
ช่างอยู่หน้าบ้านผมพอดีเลยนะฮะ
เรียกช่างได้มาแล้ว ของห้องเสียของจริงๆเลย เสียค่ะ
ฝา
แล้วใจ
ฝาฝา
แล้วใจกับน้องได้
เดี๋ยวเรามาดูทรงกันว่าประมาณไหน นี่ พี่ปุ๊เขาจัดทรงให้ผมแล้วนะ เป็นลูกมือ
ตรง skinhead
สวยงามฮะ
ได้หน่อยปล่อยหน่อย
เดี๋ยวก่อนมันต้องมุดไป ถ้ามันขึ้นกับแกนมันถึงง่ายเลยนี่จ้ะ
ไม่ใช่กูเขานั่งฟื้นออกมาเลยเนี่ย
เออปล่อยเลยต้องปล่อยเนาะ
ปล่อยเนอะ เออ อ่ะ
ปล่อยเนาะ
นั่ง
เชิญครับเชิญ
อ่าสวย สวยพี่สวยนะ
มันก็ต้องได้ถอดออกมาอยู่ดีอ่ะไม่ใช่กะไม่เสือ
ใช่มันคงจะต้องถอดคอมั้ง
อืมถ้ามันเดินแวดตรงไหนอันอย่างเดียว
มันแบกข้างในไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เก็บประเกณฑ์ไว้ดีๆเนอะรอบเนี่ย
เออกับคราวแล้วก็เอาออกมาอยู่ที่อย่างว่า
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะถอดท่อออกมาเชื่อม
เซาะประเกณฑ์ไปสองชั่วโมงว่ะ ไอ้พวกเอียงต่ำเอียงลบ
ดูเขาเอียงรถนะฮะ เราจะเชื่อมท่อกันนะฮะ ถ้าเอียงนี่สุดโหด
สเต็ปนี้ชิดพื้นครับชิดพื้น
เช็ดเลย เดี๋ยวมาดูฝีมือช่างเอกครับ เขาเอียงรถผมเป็นรถเวฟเลยนะฮะ
เอ็ม ที นี่มันเบาเนาะ
เบามากเบาเบาดูมันเอียงรถพอยังรถเวฟ
ถ้าถ้าเหมือนไปเหมือนไปกับเบาเหมือนกันเว้ย
<laughs> เริ่มหนักอยู่เหมือนกัน
เริ่มหนักเริ่มหนัก มีแต่ใช้แล้วรู้สึกว่าเบา
<laughs>
แต่นี่เริ่มหนักแล้ว
แต่ละสาม
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือ เอ็ม ที นี่คือ
โห
อืมจะได้นี่ แนวเชื่อมแบบแข็งมันแบบก้อนลวดอะ
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับท่อleovince ไปใส่มาเมื่อกี้นะครับ นี่นี่งานก็ช่างบ้านๆกันนะครับเพื่อนๆทำกันเอง นี่ สวยเลยทีเดียวถือว่าใช้ได้ฮะเสียงลั่นดีเดี๋ยวคลิปเสียงเดี๋ยวเราจะทำแยกมาอีก อี พี หนึ่งนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ ทำท่อก็น่าจะเสร็จประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเสียงกันอีกทีหนึ่ง อี พี ต่อไปนะครับบ๊ายบาย